โอเคครับ ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ในเกม Sweet of Home Home Sweet กับ XiaopangGaming นั่นเองนะครับผมตอนนี้นะฮะเราพร้อมที่จะไปล่าผีกันแล้ว <laughs> ดูอวตารใหม่ skin ผมใหม่นี่เด็กแว้นมาสิครับ พร้อมบวกผมอะ รุ่นใหญ่เว้ยนี่ ภารกิจของผู้รอดชีวิต หาของทำพิธีออกจากนิเวศหรือกำจัดผี <laughs> ฮ่าเกมนี้เนี่ยผมเอา เด็กแว้นมาเพื่อเอามาต่อยผีนี่เวลาที่เรามีหนุมานอยู่ด้านหลังเนี่ย <laughs> เราจะมีความกล้ามากยิ่งขึ้นนะครับผม ผีเนี่ยจะฟันแทงไม่เข้านะ เปิดแม่งเลย เกมนี้นะฮะเราอยู่กันในด่านโรงพยาบาลร้าง เอ๊ะน้ำมนต์เหรอ ไอ้บ้าเอ้ย ฉันเนี่ยอยากจะบวกกับผีให้เต็มแก่ละเฮ้ย ใครเจออะไรวะ เฮ้ย เอากูไม่ต้องการไปทางนี้ ให้ตายเหอะโอ้โห น้ำมนต์กับน้ำมนต์เถอะไอ้ผีบ้าเฮ้ยเข็มฉีดยา เดี๋ยวฉันไปเอา เราต้องเปิดหีบไปได้เยอะๆก่อนนะฮะ ตอนนี้มันจุดธูปอยู่ตรงนั้นแล้ว เฮ้ยมีอะไรวะ เดี๋ยวปักหมุดให้เพื่อนก่อน เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ข้างล่างตรงกระไดยังไงมันก็เป็นทางเดิมมันก็ต้องเอาอยู่แล้ว อยู่ตรงนี้นะเพื่อน เฮ้ย เฮียตกใจ โอ้โหหมาไม่พูดไม่เสียง มาใหม่เลย โหเกมนี้ สุด เดี๋ยว มึงวามหากูปะเนี่ย แม่เสียงดนตรีมันช่างตื่นเต้นเหลือเกิน อยู่แถวๆนี้แหละว่าแล้วไอ้สัตว์ ไม่เข้ามาวะ ไม่เข้ามาวะไอ้ผี โอ้ ย สัตว์กูขึ้นบนก็ได้ไอ้เหี้ย เฮ้ยใครโทรมา เหมือนมีคนมาวะ บนน้ำถือน้ำแม่งเลยสัตว์ เฮ้ยผมเมื่อกี้ผมเพิ่งทิ้งนี่ไป โอ้ยอันนี้นี่โชคดีเห็นไหม ผีมันไม่ตามผมอยู่ เราแม่งตรงนี้แหละ เฮ้ยสัตว์ มาปะ มาปะ โอ้โหนะโมนะโมมาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อนโอ้โหนะโมนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โอเค ต่อไปเอา หอกเอาหอกมา เฮ้ย เดี๋ยว เราสวดแค่3ตัวพอ เฮ้ยผีมันตามเพื่อนเราอยู่ รีบหาของเร็ว โอ้ยน้องเจน กำลังเก็บหนักอะ โอ้น้ำอะไรวะ ไอ้เชี่ยสายสิญจน์เหรอ พันแม่งตรงนี้ก่อนเลยอ่ะโอ้โหมา สักพักแม่งโผล่มาข้างหลังกูเพ่นกระจาย โอเค จุบก่อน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  โอ้ยน้องเจนไปแล้ว อะไรวะแผ่นยันเหรอ แผ่นยันเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอล่างไว้ก่อนแล้วกันให้มันขึ้นมาช้าที่สุด นี่แน่ หาของก่อนหาของทำพิธีก่อน เฮ้ยโอ้ย ลืมกด เฮียเสียว มาตอนนี้ทางยังปลอดภัยอยู่ฮะ เขาไม่ได้ตามผมเฮ้ยได้แล้ว นี่แหละทำพิธียาวๆแล้วเราก็จะวิ่งไปข้างบน ปักแล้วสวดเลย
สัมเพทวปิศาเจวะ
อย่าสวดจนเสร็จนะฮะผมเอาแค่99พอเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมาเด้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 พี่รออยู่ไอ้น้องนี่ มึงเข้ามาเด้มึงเข้ามาเด้มึงขึ้นมาเด้มึงขึ้นมาเด้ แน่จริงมึงก็ขึ้นมาดิ สวดแม่งเลยสัตว์ <coughs> เฮ้ย ไม่ขึ้นมาว่ะ เฮ้ยไม่มีใครไปเก็บวิญญาณน้อง
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
จุบก่อนจุบก่อนจุบก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสาร
สวยอะไรเรา
สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ
ท่องคาถาอะไรวะ เฮ้ยน้องเจนตายแล้ว
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เฮ้ยมีคนโทรมา
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาณปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ยโอ้โหกูอะนักสู้ผีมึงขึ้นมาเลยมึงมาบวกกูตัวตัวเลยมานี่มึงขึ้นมา กูอะนักวิ่งอยู่แล้ว ปึ้งไอ้เหี้ยไม่โตดิไอ้สัตว์เอ้ย เล่นต่อดิครับเล่นต่อดิครับมึงจะขึ้นโชว์มาทำไมล่ะครับเอ้า โอ้ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยวิ่งดิครับผม วิ่งซิกแซกต้องวิ่งซิกแซก เฮ้ยจะโอ้ยเหี้ย แม่สักกูกลัวเลย แม่งเอ้ยเอากูเจ็บเฮ้ยเหี้ยไม่ขึ้นไปทางนี้ เดี๋ยวแม่งต้องลงมาไอ้เหี้ย ไอ้บ้าเอ้ย เอาซะกูตกใจเลย ขอเข็มฉีดยาหน่อยเอาน้ำมาทำไมหรอมาเพื่อน ไม่เอา ขอเข็มฉีดยาหน่อยครับ มันอยู่ข้างบนเปล่าวะ ไม่เสียงมันเหมือนมันอยู่ข้างบนเลย โอ้โหตกใจโอ้ยอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นแป๊บ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมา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 แล้วชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน เฮ้ยโอ้โหกูตายได้เข็มฉีดยาเข็มฉีดยากูจะเอาเข็มฉีดยาเฮ้ยจุ๊บ เอาเข็มฉีดยา เฮ้ยจุ๊บ เอาแปะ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  มาเด้ เดินชนตาย เฮ้ย เข็มฉีดยาอยู่ข้างบนน่ะ ผมจะรอดป่าวะทุกคน แม่งเอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยปัดไม่ได้ไม่ตกใจโอ้ยตกใจ มึงไม่ต้องขึ้นมานะ เข็มฉีดยาเข็มฉีดยาทุกคนผมต้องการเข็มฉีดยาผมเอาเข็มฉีดยาก่อน เฮ้ยเข็มฉีดยา สาหัสเอาเรื่องอยู่ เอาก่อน เฮ้ยเฮ้ยกูจะสู้ผีได้ไหมเนี่ย สัตว์ มึงเข้ามาเลยไอ้ผีบ้า ยังทางปลอดภัย แหมร้องซะเจ็บเลย โอ้ย เสียงโทรศัพท์ดังอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้โห มึงเอากูคนเดียวเลย ไอ้ไรยำมึงขึ้นมาเนี่ย ตีไปตีตีไปตี เฮ้ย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 มันเอายิงเว้ยเฮ้ย มาเฮ้ยจะไปฉีดสงกรานต์ นะเล่นสงกรานต์กันหน่อย บ๊ายบายโอ้ยโอ้ยโอ้โหต่อยกูซะเจ็บเลย ไอ้ผีบ้าไอ้ผีระยำ เฮ้ยสวดมนต์ไปอย่างน้อยเราก็ลอยเพื่อนได้ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อสู้สู้เขาเจน เจนสู้สู้เขานะ วิ มาแล้วมันมาแล้ว เอาวิญญาณกูก่อน ชุบวิญญาณกูก่อน ชุบวิญญาณเขาก่อนดี ไม่ชุบวิญญาณเขาเหรอเพื่อน ชุบวิญญาณเขาหน่อย โอ้ยไม่ชุบวิญญาณเขาเลยไปชุบวิญญาณเขาก่อน จะตายแล้ว เอาสวดมนต์อีก มึงชุบวิญญาณกูก่อนเนี่ยเดี๋ยวกูมาบวกกับผีให้เลย
ปลายันติสักกัสสาวชิราวุธะเวสสุวรรณสักขทวุธัง
เฮ้ยชุบวิญญาณเขาก่อนดิ เฮ้ย มันเป็นโอ้โหเฮ้ยเอาไงอะเอาไงเนี่ยโอ้ตกตายดิ มึงชุบกูก่อนมึงชุบกูก่อน เออเนี่ยชุบกูก่อน ตรงนี้แหละโอ้มาโต้ยชุบแล้วขอบคุณมากเดี๋ยวบวกกับผีให้เลยไอ้สัตว์เดี๋ยวกูเอามีดฟันผีเลย มาแล้ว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 มา แม่แห่ให้กูเกิดมาแล้วเลือด จุบก่อนจุบก่อนจุบก่อน
จะสัพเพ อลวกัทโยปัตตังทิสวาสัพเพยัคขาปลายันติสักกัสสาวชิราวุธะเวสสุวรรณ
หาของก่อน เดี๋ยวให้ตัวนั้นมันสวดไป เราเน้นแบบว่าหาของก่อนครับ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อย่าเพิ่งมาแล้วโหโดนต่อยไปเนี่ย โอเคได้แล้ว ให้เพื่อนสวดไปเว้ย ว้าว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 เข้ามาดิ นี่ครับเราจะอยู่ตรงนี้ ไม่มาแล้วครับ <laughs> หนีดีกว่าครับ จุบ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  มาแหละ มาดิ ไม่มาวะ วาร์ปแล้วก็ไม่มา โอ้โหเอาซะตกใจเลย นี่เอาผีมาด้วยไหมเนี่ย มา ละเอ้ย ทุบไปดินี่อ่ะทุบไปหนึ่งทีอุ้ยแม่งเปิดโล่ให้ตายเถอะพระเจ้า จุ๊บปึ๊กกึ๊ก เฮ้ยกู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  อยู่ไหน มาสิ มึงมาสิ ไอ้ผีระยำ โหเกมนี้ผมว่าผมโหดอยู่นะ ผมเป็นได้แค่100 กว่าเองเหรอเนี่ย พร้อมยังเพื่อนพร้อมแล้วสวดเลย เดี๋ยวบวกผีแล้ว โอเค
ทัชนะภะ
มา
ทวปิสาเชวะอลวกัทโยปิยังคะคังปะละปัตตังภิกข
บวกไว้ให้บวกไว้ให้ ปิดประตูก่อน โว้ยเอาเลย อีกสองตัว มาพร้อมบวกแล้ว ตัวนี้ได้ยัง โอเค บวกผี ถึงเวลาบวกผีหาของก่อนหาของก่อนหาของก่อน ฮ่าเจอกู เจอกูไอ้แฟงเก็ตตายไอ้บ้า มาอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนวะ จะบวกผีให้ดู อย่าห้าวนะ ก็บอกแล้วอย่าห้าว เฮ้ยเข็มฉีดยาเข็มฉีดยาทางนี้เพื่อนมาจุดให้เพื่อนก่อนอยู่ไหน รู้จักกูน้อยไป กูว่าเสี่ยวพ่างศิษย์วัดหนองกระโดมา อยู่ไหน มึงออกมานี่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  เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยเปิดโล่เหรอสัตว์เปิดโล่เหรอสัตว์เปิดโล่เหรอสัตว์ ได้เด้ได้เด้เปิดโล่เหรอ เปิดโล่ใช่ไหม พี่ขึ้นลิฟต์ก่อนนะ ขึ้นลิฟต์ก่อนนะครับบ๊ายบาย บวกผีเว้ยบวกผีเว้ย ฆ่าแม่งเด้ กลัวอะไรวะ โอ้โห โอ้โหตกใจ นี่กูจะรักษาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูกูหาไม้แช่เยี่ยวก่อน มา กูไม่หนีหรอกมึงคิดว่ากูเป็นใครวะกูจะหนีอ่ะ ไม่เคยหนีอยู่แล้ว เดี๋ยวหาไม้แช่เยี่ยวก่อน ผีอยู่ไหน mark ให้ด้วย โอ้ไอ้เหี้ยอาวุธไม่มี มาจุบก่อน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  จุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแฮ่แฮ่นี่อ่ะมาเด้นี่อ่ะสงกรานต์ไหมล่ะโอ้โห เป็นไง มาใหม่มึงมาใหม่วันนี้เป็นวันสงกรานต์ผู้คนเฮฮาปาร์ตี้ปาจิงโกะโอ้ เฮ้ยนี่แน่นี่แน่ ไม้แช่เยี่ยว เฮ้ย มานี่มานี่มานี่โอ้ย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 เจ็บนี่อ่ะ นี่อ่ะดื้อนักใช่ไหมไอ้สัตว์บอกแล้วอย่าดื้อ เพนก่อนเพนก่อนเดี๋ยวผมตาย ทุกคน คือต้องรีบแล้วเล่นมากไม่ได้เดี๋ยวตาย <laughs> ไปเพื่อนๆเราหนีกันหมดแล้วแมงว้ามาหากูแล้ว โอ้ยช่วยด้ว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 ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออฆ่ามัน ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิแล้วทำไมต้องเป็นกูด้วย ชุบปึ๊บเห็นไหม เฮ้ยทางนู้นทางนู้น นั่นแหละทางนู้นน่ะสวย <laughs> เห็นแล้วกู ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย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 ตัวช่วยกูด้วย ฆ่ามัน <laughs> ไม่ช่วยกูเลย เดี๋ยวหาของก่อน มันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบนมันอยู่ชั้นบน ไอ้สารยำ ไอ้สารเลว มาแล้วดิ มาดิ เสียงหายใจนี่ลดต้นคอมา พี่มีหวายพี่มีอาคมเดี๋ยวฝันไม่ตาย ผีเวท ไปครับ เฮ้ยผมว่า พาร์ทดีกว่าไหม น้องเจนแม่งไม่พาร์ทให้ผมดีกว่า ไปเถอะปะ ไปเถอะ ไปเถอะออกประตูที่เถอะ เฮ้ย ไม่ไง ช็อตเลย เฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย <laughs> ผมอะ เกิดมาเพื่อสู้ผี รีบไปทีเถอะเพื่อน ประตูนิเวศเปิดละ ไป อย่ามายุ่ง โอ้โหเปิดประตูต่อหน้าโอ้โหโคตรเท่ นี่ครับผมหนีสำเร็จ แต่ผมไม่ได้ กะว่าจะบวกกับผีให้ตายหน่อยไม่บวกกับผีให้ตายอ่ะเพื่อนโอ้ย ไม่บวกกับผีเลย หนีสำเร็จ โอเค